เนื้อย่างโคขุนโพนยางคำจานนี้ไม่ถึง150 บาท แต่ต้องทำกินเองนะจ๊ะ ส่วนเนื้อเนี่ย เดี๋ยวจะปักแหล่งซื้อไว้ให้ น้องมาจากโคขุนโพนยางคำเป็นสหกรณ์เนื้อวัวที่เขาเลี้ยงกันอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ความรู้นิดนึงละกันนะทุกคน คือฟาร์มโคขุนเนี่ยที่เขาเลี้ยงเนี่ยดูแลโดยกรมทหารกรมหนึ่งนะ แล้วก็เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อร่วมชาติระหว่างไทยและฝรั่งเศส คือพันธุ์เนื้อการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย คือมาจากฝรั่งเศส แต่ว่าเขาเลือกโพนยางคำ
ใช่ตามฉันละ
สกลนคร เป็นหมู่บ้านที่สกลนคร เพราะภูมิอากาศได้เนาะ พื้นที่ได้ ก็คือเขาเป็นแบบพื้นที่กว้างขวางสำหรับเลี้ยงวัว แล้วทั้งโพนยางคำอ่ะ พ่อแม่พี่น้องเขาก็เลี้ยงวัวทั้งหมดทั้งหมู่บ้านนั้นเลยทุกคน ก็คือจะมีหลายหลายร้านที่ขายเนื้อโคขุนโพนยางคำ ทั้งเอามาเป็นแบบลาบก้อย ก็คือคน local เขาก็จะกินแบบลาบก้อย เนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทั้งเขาทำส่ง ซึ่งเนื้อที่บางอย่างตกเกรด อย่างเนื้อที่เราย่างอยู่เนี่ย อันนี้คือเนื้อส่งสเต็กที่ตกเกรด ดูราคา คือราคาแบบไม่ถึง 150 บาทอะ
เราจะใส่เกลือแค่นิดหน่อย
แล้วมันเป็นความ
ให้เขาพอ
มันยังเป็นเนื้อดีอยู่แค่ชิ้นเขาไม่สวย
มีรสชาตินะคะเพราะว่า เนื้อเนี่ย
ที่จะไปขึ้นเนื้อสเต็กบนร้านอาหารหรูๆ
เป็นเนื้อดีแล้ว ไม่ต้องหมักอะไรเยอะเลย เนื้อนี่ก็คือเป็นเนื้อ dry age ทั้งหมดนะคะจากฟาร์มเลยโคขุนโพนยางค
นี่ เวลาเราหมักไม่ต้องหมักอะไรเยอะเลยเพราะเนื้อเขาอร่อยอยู่แล้ว
นี่
มาเตรียมน้ำจิ้มกันดีกว่าทุกคน
แจ่วที่เราทำจะเป็นแจ่วขม
น้ำจิ้มเราก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วขมนะ ก็คือมีชูรสน้ำตาลเนาะ นี่ข้าวคั่วเราคั่วเองนะจ๊ะ แล้วก็ผสมน้ำร้อนเข้าไปคนให้ละลาย ใส่น้ำปลาแล้วเหยาะตัวดีตัวนี้เข้าไป
คือเราได้มาจากโคขุนโพนยางคำเช่นกันเขาปรุงสำเร็จมาให้แล้วนะทุกคน
ดีตัวนี้ก็คือเราซื้อมาจากโคขุนพยงคำนั่นแหละ เขาปรุงสำเร็จมาแล้ว หยอดนิดเดียว ไม่กี่หยดก็อร่อยแล้ว เอาแบบขมพอดีอำลำอำลำนี่ข้าวคั่วที่ทำเองหอมอร่อยกรุบมาก หอมพริกหอมข้าวคั่วขมพอดี เอาเนื้อที่ย่างพอดีพอดีเนี่ยจุ่มเข้าไปเลยค่ะ บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมพอดีมาก
แจ่ว ขมหน่อยๆ เข้มข้นพอดีมาก
จานนี้เนื้อนุ่มพอดี
เนื้อความจุยซี่ของเนื้อนั้น
1ชิ้นเนื้อถุงเนื้อไม่เกิน 150 บาท แต่บอกก่อนก็คือน้องไม่ใช่เนื้อเกรด A เนาะ แต่ว่าน้องเป็นเนื้อโคขุนที่
ว้าว
ไม่สามารถขึ้นร้านอาหารได้ เขาก็เลยมาแพ็คเป็นขายเป็นเนื้อย่าง
ดู เราไม่มีความเหนียวเลย
เนี่ย แล้วคือจากฟาร์มอะแบบเนื้อแบบฉ่ำเนี่ย ย่างแบบนี้นะจุยซี่